สวัสดีครับผมตาวกับลดปวดกบาลงานก่อสร้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่อง การตัดรายการนะที่ ผู้รับเหมาได้กำไร ตัดออกไปดื้อๆจากสัญญานะครับ ว่าเป็นยังไง วิวสวยไหม ตอนนี้ผมอยู่ตึกผมนะครับ ที่นนท์ เห็นทางด่วนยาวเข้าไปในเมืองเลยนะ ตอนกลางวันก็จะเห็นตึกมหานครด้วยครับ อยู่ไกลๆ ตอนกลางคืนอากาศดีทีเดียว อ่าเข้าเรื่องเวลาที่เรารับงานเนี่ยแล้วเรามีสัญญานะครับ ในสัญญามันก็จะมี บี โอ คิว ซึ่งเป็น หนึ่งในสามวัคซีนป้องกันการปวดกบาล ที่ผมพูดถึงอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว คราวนี้ใน บี โอ คิว เนี่ยมันก็จะมีรายการเยอะแยะมากมายครับ เป็นสิบรายการร้อยรายการพันรายการแล้วแต่ว่า เราแกะรายการในแต่ละงานละเอียดขนาดไหน แล้วแต่ว่า โครงการนั้นใหญ่มากน้อยแค่ไหน ประกอบด้วยหมวดงานย่อยมากน้อยแค่ไหน คราวนี้เรื่องของเรื่องคือมันมีหลายๆคนเนาะ ผมยกตัวอย่างให้ฟังแบบชัดๆแล้วกัน สมมุติว่ามันมีตัว กล้องวงจรปิดแล้วกัน อยู่ในงาน มีเยอะเลย กล้องวงจรปิดเยอะหลายตัวเลย แล้วอยู่ดีวันดีคืนดีเจ้าของเขาก็มาเปิด บี โอ คิว ดูระหว่างทำงานไปแล้วนะ เสร็จแล้วก็เฮ้ย กูหาได้ถูกกว่าในสัญญานี่หว่า ก็เลยไปคุยกับผู้รับเหมา ว่าเฮ้ย อันนี้ผมขอซื้อเองแล้วกันนะ อาจจะพูดตรงๆว่า แต่คงไม่ค่อยมีใครพูดตรงๆอะว่าซื้อเองถูกกว่า ส่วนมากก็จะอ่ะสมมุติว่ากล้องวงจรปิดมันก็พูดได้ว่าเอ้ยผมอยากใช้เจ้าที่ไว้ใจได้ ภาพชัดอะไรแบบนี้ ก็โอเค ผู้รับเหมาก็โอเคตัดไป เริ่มสนุก เจ้าของบ้านเริ่มติดใจ อันนี้คือเรื่องที่ปัญหาเริ่มเกิด เจ้าของบ้านเอาแล้ว ซี ซี ที วี ได้แล้วหนึ่ง เฮ้ยต่อมาต่อมาต่อมา เออตัดเอาแอร์ด้วยแล้วกัน ทั้งบ้านเลย ต่อมา เอาสุขภัณฑ์ด้วยแล้วกัน ทั้งบ้านเลยสั่งง่ายเนี่ย ถูกป่ะ ต่อมาก็ ลามนะครับ ไปในรายการต่างๆ ไปในรายการที่เอาจัดสวนด้วยแล้วกัน ทั้งๆที่ตอนผู้รับเหมาคิดรายการพวกนี้เขาอาจจะได้กำไร แต่รายการอื่นๆเขาอาจจะขาดทุนอยู่ แต่ไม่เป็นไร พอรวมกัน ทั้งสัญญาแล้วเนี่ย มันก็ถัวกันได้ มันก็เกลี่ยกันได้ มันก็กลายเป็นได้กำไรนิดหน่อย มันก็กลายเป็นได้กำไร มันก็กลายเป็น มีงานให้ช่างทำ แต่พอเจ้าของงานหรือผู้ว่าจ้างไปตัด เอาเฉพาะส่วนที่ผู้รับเหมาได้กำไรออก ได้กำไรออก ได้กำไรออก มันก็เหลือแต่งานขาดทุน คราวนี้คำถามก็คือ แล้วเขาจะทำไปทำไม นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคุย ผู้รับเหมามีหน้าที่ที่ต้องเสนอราคาคือ บี โอ คิว ก่อนทำสัญญาอยู่แล้ว แล้วเราต้องคุยกันให้มันจบตั้งแต่ก่อนเราจะทำสัญญาตั้งแต่ก่อนที่ผู้ว่าจ้างจะส่งมอบพื้นที่ตั้งแต่ที่ผู้รับเหมาจะรับมอบพื้นที่แล้วเข้าไปทำงานและเซ็นสัญญากัน ในกรณีถามว่าเฮ้ยคุณตาวแต่ในชีวิตจริงมันก็มีนี่หว่า ลดงานนั้นเพิ่มงานนี้ มันทำไม่ได้เลยเหรอผมพูดแบบนี้นะ คือถ้าเจตนารมณ์ของการเพิ่มลดนั้นน่ะ มันเป็นเจตนารมณ์ที่ ไม่ได้มีเรื่อง ฉันไม่อยากให้กำไรเธอ แอบแฝงอ่ะหรือเป็นหลักๆผมว่าได้ อย่างยกตัวอย่างข้างต้นคือ ซี ซี ที วี อย่างเงี้ยเฮ้ยอยากใช้ของเพื่อนว่ะไว้ใจมัน แล้วก็อยากให้มันรู้มุมกล้องคนเดียวไม่อยากให้ผู้รับเหมาเจ้าอื่นรู้อะอย่างเงี้ยมันแฟร์ถูกป่ะมันคุยกันมาแล้ว หรืออาจจะจ้างว่าจ้างเสร็จ เฮ้ย เพื่อนที่ขายแอร์อยู่ มันโละแอร์อย่างเงี้ยก็ต้องคุยว่าเฮ้ย ขออนุญาตนะ ถ้าจะลดแอร์หรือว่า ขอซื้อแอร์ได้ไหมเหตุผลเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราชี้แจงกันแบบจริงใจเนี่ย ก็ ผมว่าก็ยอมรับได้ มีเหตุมีผลพอแต่ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วก็ มาดูรายการอาจจะขึ้นผนังแล้วใช่ไหมอ่ะดูรายการ เอออ่ะ search Modern Trade ซะหน่อย อ่ะซื้อเองดีกว่าก็ไล่ตัดไล่ตัดไล่ตัดผมถามกลับนะเวลาผู้รับเหมาเจอแบบนี้นะ ลองถามกลับผู้ว่าจ้างนะว่า ถ้า มาตัดเฉพาะงานที่ ได้กำไรของเราออกไปหมดเลยอะ ถามกลับนะ ผมขอ ตัดเฉพาะงานที่ผมขาดทุนออกไปหมดด้วยได้ไหม สุดท้ายแม่งไม่เหลืออะไรเลย สุดท้ายยกเลิกสัญญาถูกเปล่า เพราะใน item หนึ่งแม่งก็ต้องมีคนหนึ่งได้กำไรคนหนึ่งขาดทุนนะ แล้วถ้าจะไล่ตัดอันที่ได้กำไรหมด ผู้รับเหมาก็ไล่ตัดอันที่ขาดทุนหมด เหลืออันกลางๆไว้ อาจจะเหลือแบบไม่ถึงครึ่งอ่ะ คือทำไม่ได้ก็ก็ยกเลิกสัญญาไป นึกออกไหมเข้าใจเหตุเข้าใจผลที่ผมพูดป่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะ ทำงาน ด้วยกันก็ควรจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพในสัญญาที่เราเคยให้ไว้ต่อกันและกันนะครับ ทำสัญญาไปแล้วอย่าถึงกับแบบยกเลิก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นึกออกเนาะ บางรายการโดยโดยจำเป็นได้ไม่น่าเกลียด เพิ่ม โดยใช้ unit price เดิม แต่ถึงเข้าเนื้อผู้รับจ้างแต่ถ้าไม่เยอะมากได้ไม่น่าเกลียดหรือคุยกันเป็นเคสเคสไปแบบนี้ นะครับ มีความสุขงานก่อสร้างครับแล้วพบกัน